สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ในเกม Roblox กับหมวดที่มีชื่อว่าประสบการณ์การเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะครับโอ้ย คืนที่หนึ่ง คืนที่หนึ่งแล้วเพื่อนๆ เป็นยังไงนะ ยินดีต้อนรับสู่สถานที่เลี้ยงเด็กนะครับผม โอ้โอเคเลย แล้วก็จ้างหนึ่งคืนทำความสะอาดใช่ไหม โอ้โหสถานที่นี้แบบว่า <laughs> น่ากลัวจังเลย สถานที่นี้ค่อนข้างเลอะเทอะนะ เพราะว่า เด็กๆเขาเล่นกันนะ เด็กๆเขาเล่นกันเลอะเทอะเลย อ๋อเราคิดว่าคุณจะรักที่นี่นะ <laughs> เปิดไฟได้ปะล่ะทำไมต้องปิดไฟอ่ะ คือขอแค่คุณไม่ควร ไปในที่ที่ห้ามนะ ความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ดีเลยยังไงก็ตามขอให้โชคดีนะ โอ้โหโหโห ซื้อจรวดเลยได้ปะล่ะ <laughs> ครั้งเดียวจำสเกลทุกคน บ้าบอ นี่อะไรอ่ะเรา ตกใจอะไรอ่ะ สูญเสียการเชื่อมต่อ นี่คืออ๋อซื้อเปลือกกล้วยโอเคโอเค สถานที่นี้ใหญ่มากใช่ใหญ่จริงๆ โอ้มันเป็นแบบว่า แบบที่เราไม่สามารถเล่นคนเดียวได้เพราะมันหลอน สิครับ ตอนนี้เราอยู่กันกี่คน3โอเค นี่ไงเก็บขยะบนพื้นดินนะ เก็บขยะบนพื้นดินแล้วเราวิ่งได้ไหมเนี่ย วิ่งไม่ได้นะกด V เพื่อปลดล็อกคัตเชอร์ มาเลยมาเลย ไปตอนนี้เรามีเพื่อนนะอุ่นใจอยู่แล้วยังไงก็มีเพื่อน เฮ้ยแล้วอ้าวเพื่อน เอาเพื่อนยังอยู่โอเคตอนนี้เพื่อนน่าจะไปอีกทางหนึ่ง เพื่อนน่าจะไปอีกทางตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้ก่อนคืนแรกน่าจะไม่มีอะไรนะผมว่า น่าจะไม่มีอะไรน่าจะมีแบบว่าคืน2หรือไม่ก็คืน3ไปเลยอะไรอย่างนี้ สวัสดีครับเพื่อน อ้าวแต่ว่าไม่มีอะไรไงโอ้ย มาเป็นตัวเลยมาเป็นตัวเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหจะบ้ากะละมังจะบ้ากะละมัง อุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำไมอ่ะ สถานที่นี้ทำให้หนาวสั่น ฉันไม่แน่ใจว่าทำไม มาเร็วมาเร็วเพื่อน อย่างน้อย ก็ จะต้องทำงานนี้สำหรับหนึ่งคืนนะ อันนี้คือ bye bye ไม่ใช่แล้วผิดทางบ้าบอใครนำเนี่ย หยิบของเล่นจากพื้นนะ หยิบของเล่นจากพื้นไงเดี๋ยวเราไปหยิบข้างในก็ได้ หยิบข้างใน โอ้โหนี่เหรอคว้าของเล่น มีเสียงตุ๊บเลยนะ เสียงตุ๊บ โอเค ตรงนู้นมีอีก3นะพอดีเลยเดี๋ยวเราแยกกันไปคนละทางนะเพื่อน มาเลยแยกกันไปคนละทางเดี๋ยวเราไปทางนี้เองเราไปทางนี้เองอ่ะ มาเลย เราขอข้างล่างแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนปีนขึ้นไปข้างบนนะอุ้ยน้องกระตุย น้องกระตุย เรียบร้อย เพื่อน ไม่ปีนนะ เราปีนเองก็ได้ อ้าวโอเคเพื่อนจัดการแล้ว แล้วมาที่นี่กันหมดเลย <laughs> สงสัยกลัว สงสัยกลัวเฉย ไปเลยไปเลยไปเลย <laughs> มาเลยเดี๋ยวรอเพื่อนเก็บนะ เพื่อนเก็บเลยโอ้จะเป็นไงด้วยเป็นไง ใส่ของในตะกร้าเรียบร้อยอ๋อยังเหรออ๋อนี่เป็น quest ใหม่ลืมโทษโทษโทษเดี๋ยวโทษได้ไหมล่ะ สมัย ก็คือมีค้อนด้วย ค้อนนี่เอาไปแบบว่าทุบผีป่ะ ไปเลยใส่เลยเดี๋ยวเรารอนี่แหละ เฮ้ยอวตารนี่น่ารักอ่ะ น่ารักเนาะ โอ้ he loves smiling ใครอ่ะ แล้วก็มีแล้วก็ best friend best friend เป็นตัวสีเหลืองคืออะไรอ่ะ แล้ว อ๋อยังอยู่ ตกใจร้อนมาแล้วอ่ะไหนเก็บตรงนี้เลยเดี๋ยวเราไปเก็บตรงนี้เอง เราไปเก็บตรงนี้เองมาเลยใช้ไม้ถูพื้น ถูเลยจ้ะเอาไฟฉายถูเลยอ้าวไม่มีไม้ถูพื้นเหรอเดี๋ยวนะไม้ถูพื้นต้องไปเอาจากไหนอ่ะ เดี๋ยว เราต้องวิ่งไปเอาไม้ถูพื้นก่อนใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวนะไม้ถูพื้นอยู่ไหนเอ่ยไหนดูซิ ไหนดูซิไม้ถูพื้นอยู่ไหน นี่น่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ โอเคมีคนเจอไม้ถูพื้นแล้วเราลองถูดูซิว่าถูได้หรือยัง เอ้าถูยังไม่ได้โอ้โหนี่ไม้ถูพื้นอยู่นี่ โอเคคว้าไม้ถูพื้นเลย คว้าเลยคว้าเลย คว้าเลยคว้าเลยคว้าเลย เอาแล้วยังไงต่อเดี๋ยวนะเดี๋ยว โอ้โหเดินไปเดินไปเลยเราคว้าไม่ได้สักที ได้แล้วมา ได้เวลาใช้ไม้ถูพื้นนี่เลย เราไปฝั่งนู้นอีกแล้ว <laughs> มาเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวเราขอไอ้นี้ละกัน เราเล็งไว้ตั้งแต่แรกแล้วไอ้ไม้ถูพื้นอันนี้ไอ้ไม่ใช่ไม้ถูพื้นดิน้ำ น้ำอันนี้นะ ไปเลยลิ้นพันไปแล้วเนี่ย พูดผิดพูดถูก แล้วก็เหลืออีก2ที่ตรงนู้นนะแล้วทำไมต้องเดินตามเราด้วยเนี่ยแยกกันไปทำมันจะได้เสร็จไวๆปะ ไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวเราถูเอง นายส่องไฟฉายไป เรียบร้อย ไป มาเลยไปเดี๋ยว อวตารสวยเนาะพูดถึงอุ้ย เหว ช่วยพวกเราด้วยเหรอเพื่ออะไรอ่ะ มีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ที่รู้สึกผิดปกติ นั่นสิ ฉันควรออกไปจากที่นี่ นั่นเป็นงานสุดท้ายของฉัน นี่เหรอ โอ้โอ้ตกใจ ต่อมาคืนนั้นข่าวด่วน ข่าวด่วนอย่าง อยู่บ้านเดียวกันเลยเหรอ มาข่าวด่วนนี้ใช่ไหมอุ้ยฝนตกด้วยอะทุกคน เราต้องเข้านอนเร็วๆนี้นะ แล้วข่าวด่วนคืออะไร เราต้องไม่ดูข่าวก่อนเหรอ ข่าวล่าสุด โอ้ตรงนี้ไปไม่ได้นะเพื่อนๆโอ้นี่ไงข่าวด่วน ข่าวด่วนข่าวด่วน
The city has recently uncovered that they are launching an investigation into the Mr.
ได้ค้นพบ
Smiles Daycare.
เมื่อเร็วๆนี้ โอ้มีการสืบสวนเหรอที่สมาย เดย์แคร์
The city claims that there is a suspicious connection between the recent missing children and the daycare, which they all attended.
โอ้อ้างว่าแบบว่า มีไอ
If you have any information, please reach out to city officials with details.
บุคคลน่าสงสัย ใช่ไหม มีข้อมูลใดๆติดต่อเจ้าหน้าที่ในเมืองเลยอ๋อ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ฉันอยู่ที่นั่น ฉันอยู่ที่นั่นเหรอ ฉันรู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นที่นั่น อ๋อที่ daycare นะที่สถานเลี้ยงเด็กอะนะ โอ้ โอเคฉันจะแอบเข้าไปในคืนวันพรุ่งนี้นะแล้วดูว่าหาอะไรได้บ้าง โอเคเลยจะแอบเข้าใช่ไหม โอ้โหตกใจอีกแล้วคืนที่สองพวกเขาซ่อนอะไรไว้ ซ่อนอะไรกันไว้นะ ซ่อนอะไร ดูสิซ่อน RPG นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเขาซ่อน RPG อ้าวไม่ใช่เหรอ ไปเลยไปเลยไปเลย แต่ต้องหาที่ที่พวกเขาสามารถเก็บเด็กไว้ได้ ที่ที่พวกเขาสามารถเก็บเด็กไว้ได้เหรอ เดี๋ยวนะ ใช่ที่นี่เหรอ ใช่ที่นี่เหรอเพื่อน นี่มันมีคำว่าช่วยพวกเราด้วยแล้วก็อันนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ เพื่อเปิดลูกเรือฉันทิ้งกุญแจไว้ในห้องอาหารอาหารกลางวัน ฉันสาบานว่ามีมาสคอตสมายอยู่ที่นี่ อะไรอ่ะบางทีพวกคนงานอาจจะย้ายพวกมันไปที่อื่น What?
ยังไงก็ตาม ฉันควรค้นหาต่อไปนี่ไงห้องอาหารกลางวันเนี่ยมันมีคำใบ้แล้วเพื่อนๆเราต้องไปแล้วเราต้องไป นี่เหรอ <laughs> มิสเตอร์สมายตัวสีเหลืองเนี่ยนะ ไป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 โรงอาหารกัน โอเคอันนี้เราเห็นแล้วเมื่อกี้เพื่อนวิ่งไปไง ทำไมพวกเขาถึงมีห้อง time out ที่เงียบสงบอยู่ตรงมุมอาคารนะ มันเหมือนกับถูกล็อกเลย ต้องมีกุญแจซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง นี่ไงคำใบ้จริงด้วยนะครับเพื่อนๆดูเหมือนว่ามีโน้ตทิ้งไว้นะ ล็อกไว้แต่ว่ามีโน้ตทิ้งไว้คืออะไร คืออะไรกัน นี่เหรอห้องอาหารใช่ป่ะ นี่แหละ ห้องอาหารนะครับผมเราต้องหากุญแจใช่ไหมกุญแจก็ทิ้งไว้แถวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเดินหาเรื่อยๆนี่ไงเจอแล้ว มาเลยได้เวลาคว้ากุญแจ คว้ากุญแจกันเพื่อนๆได้แล้วกุญแจนะครับผมไปกันนี่ตอนนี้ผมมีกุญแจแล้วเพื่อนๆมาเลยมาเลยมาเลย เพื่อนๆอีกคนนึงอ่ะ เพื่อนคนนึงไปไหนแล้ว อ๋อยังอยู่นะยังอยู่ ช่วงนี้ระแวงแล้วเกินกลัวว่าต้องอยู่คนเดียวอีกเวลาเล่นเกมนี้ทีไรแล้วถูกหนีแบบว่ายังไงอ่ะถูกทิ้งถูกทิ้งไว้แบบคนเดียวตลอดเลยอ่ะ เพื่อนอยู่ตรงนี้นะ มาเลย ได้เวลาไขนะครับผม มาเลย ปลดล็อกแล้วนะ มาแล้วอุ้ยเจอปืนแล้วก็เฮ้ย อุ้ยอ้าวคิดว่านี้เห็นมีเสียงตกลงอันนู้นเหรอโอเค What the นี่อะไรเนี่ย ห้องที่หนึ่งอุ๊ยอะไรอ่ะ แล้วก็ห้องที่สอง ห้องที่สองมีอะไรอ่ะ เห็นเพื่อนเข้าไป แล้วก็อะไรเมื่อกี้พลังงานอะไรสักอย่างนี่มันอะไร อะไรอ่ะ นั่นสิอะไรอ่ะ What ประตูโอเคไม่สามารถเปิดประตูด้วยกุญแจได้นะครับผมแต่ว่าข้างๆนี่เขียนว่าบล็อกของเล่นนะนี่ไง โอเคเราต้องหาบล็อกของเล่นนะทั้งหมด9ชิ้น โอเคเลย แล้วก็อันนี้เครื่องดื่มวิ่งเร็วให้พลังงานคืออะไรอ่ะ อ๋อเติมโอเค ต้องหาบล็อกของเล่นใช่ไหม มาเลยบล็อกของเล่นหน้าตาเป็นไงอ๋อนี่ไงเจอแล้วบล็อกของเล่นหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองเจอแล้วอันนึงนะ จัดไป ต่างคนต่างเจอนะครับผมแล้วก็เอาไปใส่ในนี้ใช่ไหม มาเลยเอาไปวางนี่ไงบล็อกของเล่นอีกอันนึงอยู่ตรงนี้นะ อ๋อมันให้ดูก่อนใช่ไหมว่าบล็อกของเล่นหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เราก็จะได้แบบแยกย้ายกันไปหาเอ้ยอย่าบังสิ อ้าวบังอีกแล้ว บังกันหมดเลย แล้วโอ้โหวิ่งไปจ่อกันยืนกันทีละคนสิทีละคนสิ ยืนกันที <laughs> พอมีหลายคนแล้วมันวุ่นวายอย่างเงี้ยเนาะ อ้าว ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน นี่เรามาคนแรกเลยยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย วิ่งกันแบบว่าอุดกัน โอเค แยกย้ายกันหาต่อนะครับผมเหลืออีก5อันเอง เหลืออีก5อันเองเพื่อนๆในห้องนี้มีไหม ห้องนี้เหมือนจะไม่มีนะ ไม่มีเพื่อนๆไม่มี อาจจะอยู่ข้างนอกก็ได้หรือเปล่า ใช่ไหมให้เดาอาจจะอยู่ข้างนอก วิ่งไปหาเลยนี่ไงข้างนอกจริงด้วยนะครับผมข้างบนมีอันนึงข้างล่างมีอันนึง เลย เราเก็บหลายๆอันเลยได้ไหมเก็บทีละหลายอันอะไรเงี้ย โอเคเรามี2อันใช่ไหมเอาไม่ได้นะนี่มีอันนึงตรงนี้ เราต้องไปใส่ก่อนเพื่อนๆมันอันนี้ไม่ได้มันเก็บหลายๆอันไม่ได้ ต้องไปใส่ก่อนนะ มาตอนนี้มี3แล้วนะครับผมขาด2นะ ขาดแค่2อันเอง มาเร็วเพื่อนมาเร็ววิ่งมาวิ่งมา มาใส่บล็อกก่อนเลยจะได้ไปหา อีก2อันที่เหลือ ไปเลยไปเลยไปเลย เพื่อนน่าจะวิ่งไปหาแล้วเมื่อกี้เห็นเพื่อนวิ่งไปอยู่ แต่ว่าทำไมเพื่อนไม่เอาไปใส่ก่อนนะ เพื่อนน่าจะเอาไปใส่ก่อน เสียดายจังเลย เหลืออีก2-3อัน เพื่อนยังอยู่เนาะเพื่อนยังอยู่โอเค เพื่อนไปเร็วไปใส่ก่อนเลย ใส่ก่อนเลยอ๋อเพื่อนมาไกด์ไลน์ให้เหรอโอเคขอบคุณครับ ไป เลยไปเลยไปเลยเอาไปใส่กันมาเลยมาเลยใส่กันใส่กัน เรียบร้อยอ้าวเจอแล้วนี่ไงอันหนึ่ง คว้ามาเลย ไปได้เวลาเอาไปใส่มาเลยไปเลยไปเลยอย่าไปขวางเพื่อนสิเพื่อนใส่ไม่ได้ เรียบร้อย โอ้มันกำลังเปิดแล้ว โอเคเลย โอ้ย what นี่มันอะไรเนี่ย ห้องแลบหรืออะไรยังไงอะ มันเป็นห้องทดลองเลยอะ สถานที่นี้มันคืออะไรนั่นสิ คืออะไรอะรู้แค่ว่าตอนนี้มันไปไม่ได้มันติดอะไรเนี่ยติดอะไรกำแพงล่องหนเหรอ คือเหมือนว่าเป็นห้องปฏิบัติการนะ แล้วก็พวกเขาทำอะไรที่นี่ นั่นสิพวกเขาทำอะไรอ่ะ ฉันต้องปิดสถานที่นี้ทั้งหมด โอเคไปเลยสำรวจต่อโอ้ what อะไรมาตุ้งเชกแล้วคืออะไร ไปเลยไปเลย ว้าวนี่มันอะไรต้องกระโดดเหรอ ถ้าเกิดกระโดดไม่ผ่านนี่คือตุยใช่ไหม เอ้ย เอ้ยต้องกระโดดโอเคกระโดดกระโดดกระโดด โอ้ยมีแบบนี้ด้วยนี่คืออะไรอ่ะ นี่ขออ่านหน่อย เจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยเราและเชื่อมต่อจุดต่างๆเราเชื่อว่า เราสามารถทำให้พวกเขาอยู่ห่างได้แต่ไม่ใช่ตลอดไปอ๋อ เลย เป็นโน้ตแบบว่าเล็กๆนะครับผมเป็นเรื่องราวบางอย่าง โอเค แล้วก็ตรงนี้คืออะไรไหนดูซิ คำเตือนอย่าเข้ามา เว้นแต่คุณจะได้รับอนุญาตอ๋อ โอ้ต้องเช็คแล้วโอ้โหดีนะเราอยู่ไกล โอ้นี่ jump scare ทุกคน <laughs> Mister Smile Say Smile every day โอ้ fun สนุก แล้วก็มีคำใบ้นะครับผมฉันจะ reset ประตูเพื่อเปลี่ยนอ้าวอ่านไม่ทัน ดูเหมือนว่าระดับสีอ๋อจะเป็นการเปิดประตูเหรอ โอเค นี่ไง มัน ขึ้นจาก1นะ แล้วก็อ๋อ นี่ไง คำว่า smile ใช่ปะ น่าจะใช่นะเดี๋ยวอ่านก่อน มันขึ้นจาก1แล้วฉันจะส่งข้อความไปยังโทรศัพท์อ๋อของ everyone ของทุกคนเลย นี่ไง1 2 3 4ก็คือเขียวเหลือง น้ำเงินแดงอ้าว <laughs> คือไม่ทันไง เย้ย นี่ไงมันเป็น1 2 3 4ใช่ไหมเนี่ยเรียงตามนี้เลยอ๋อไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอเฮ้ยไม่เป็นไรช่างมัน ไป โอ้มืดจังเลยอะตรงนี้อะ มันมืดอย่างนี้เนี่ย โอ้ยเพื่อนนำเลยเพื่อนนำถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราวิ่งก่อน มีอะไรเราวิ่งก่อนเลยเพื่อน ไปเลยอ้า อย่า อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเลยยาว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 โอ้ยเกือบไปแล้ว คิดว่าเขาหายไปสักหน่อย เกือบไปเกือบตุ้ยเกือบตุ้ย <laughs> จะต้องออกไปจากที่นี่ ต้องออกมาจากที่นี่อ๋อมาเรียงสีตามเก้าอี้นี้ใช่ไหมโอเค จะต้องรายงานเรื่องนี้กับตำรวจทันที ใช่ใช่แล้วไปแล้ว ไปเลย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  เฮ้ยไอ้เจ้าห้องแลบบ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย เมาส์กระเด็น โอเค อุ้ยเม้มปากกันเลยทีเดียวเชียวเม้มปากกันเลยทีเดียวอ๋อมีคนตุยมีคนโดดไม่ผ่านไปนะ ตอนนี้เราเหลือกัน2 คนแล้วเหรอเหลือกัน2 คนแล้วเหรอเนี่ย ไปเลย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  ไปเลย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  แล้วขึ้นตรงกลางจอด้วยนะ ขึ้นตรงกลางจอ ไปเลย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  อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวเท่านั้น เฮ้ย ไปเลย นี่ดูสิ ดูสิ เฮ้ย มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว เฮ้ยมันวิ่งจะถึงแล้วเร็วสิรีบปีนสิเฮ้ย ฉันต้องหนี หนีสิหนีสิจะซ่อนทำไมเราหนีหนี ไม่ซ่อนไม่ซ่อนต้องหนี หนีเลยจะซ่อนทำไมอะไรเรา ซ่อนไปเดี๋ยวก็อันนี้หรอกไปเลยไปเลยไปเลยหนีหนีหนีกันหนีกัน นี่แหละนี่แหละ ไปเลย โอ้โหต้องกด E ค้างอีกกด E ค้างอีก โอเค หลบหนีเรียบร้อยนะเพื่อนๆโอ้โหคุณมีการสิ้นสุดที่ดีอุ้ยติดตามภาค2เหรอเฮ้ยสุดยอดเลยเย้ จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู